I picture something, it's beautiful.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการเจอนั่น Journey อยู่กันที่ภาคใต้ค่ะ มาสัมผัสธรรมชาติสวยๆ โดยเฉพาะธรรมชาติทางทะเล ซึ่งติดอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยแหละ ที่นั่นก็คือจังหวัดพังงานี่เองค่ะ
Makes me feel calm. When I'm calm, I feel good.
พี่กอล์ฟจะเดินชายหาดทั้งวันเลยเหรอแปลว่าเราไปหาที่เที่ยวที่มันแบบว่าเด็ดๆในพังงากันดีไหม
เฮ้ยนานๆทีขอชิคขอชิคก่อนขอชิคก่อน
ปะ search หา ขอเช็คก่อน
อากาศที่นี่ดีจริงอะ
พี่กอล์ฟ พี่กอล์ฟพี่กอล์ฟ
อะ อะไร
มือถือไม่เจอตอนนี้
เจออะไรแล้วว้าย
ตะกี้ทำไม
เฮ้ยนี่เราสายหนีบอสมาแล้วเนี่ย แสดงว่าบอสต้องมีสายที่อยู่ที่นี่ภารกิจ mission
ช้างในถ้ำย่ำดูเต่าเฝ้าปูไก่ในหนึ่งเดียว
พี่ว่านะ
เอ้ยซับซ้อน <laughs>
ระดับ ระดับบอสนะเขารู้ว่าเราอยู่พังงา สถานที่ท่องเที่ยวพวกนี้ต้องอยู่ในพังงาทั้งหมดแน่นอนแต่พี่ว่าภารกิจเราเดี๋ยวค่อยค่อยทำดีกว่าขอชิคแป๊บหนึ่ง นานๆทีจะได้มาเดินนะช้างในถ้ำเยี่ยมดูเต่าเฝ้าปูไก่
เฝ้า ไก่
ว่าโอโอ ช้างในถ้ำเยี่ยมดูเต่าไปดีกว่าโอ้
เป่าปูไก่ไปไปหาช้างในถ้ำกัน
ย
แล้วก็ถึงแล้วค่ะสถานที่ที่เราจะมาปฏิบัติภารกิจการอยู่ที่ถ้ำพุงช้างแต่ไม่รู้นะว่าในถ้ำเนี่ยจะมีช้างจริงๆหรือเปล่าค่ะพี่ก๊อฟ
ครับผม เฮ้ยถ้าเขาพูดมาขนาดนี้พี่ว่าอาจจะมีจริงๆแหละแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นช้างแบบไหน
อืม เรายังไม่รู้เลยว่าจะเข้าทางไหนไปถามผู้รู้กันดีไหมคะ
ได้เลยครับนั่นฮะพี่เขาอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราไปหาพี่เขาเลยครับผม
อ๋อค่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีคะ
สวัสดี่ครับก่อนอื่นพี่แนะนำตัวท่านผู้ชมก่อนเลยครับผม
ชื่อสุริยนต์แก้วการจรนะครับเป็นไกด์เจ้าหน้าที่อยู่ที่ถ้ำพุงช้างนะมีชื่อเล่นชื่อพี่ออส
ทำไมถ้ำแห่งนี้ถึงเรียกว่าถ้ำพุงช้างเอ่ย
เพราะว่าภูเขาลูกนี้นะครับด้านหน้าของถ้ำนี้เป็นลักษณะคล้ายกับช้างนอนหมอบอยู่นะครับและอีกอย่างคือด้านในเป็นถ้ำจำพวกหินงอกหินย้อยที่ยังอุดมสมบูรณ์มากครับเป็นจุดที่ธรรมชาติยังสวยงามมากเลยครับ
อ๋อ
สำหรับอุปกรณ์ในการเข้าไปนี่มีอะไรบ้างครับ
ก็มีดวงไฟท่านละหนึ่งดวงดวงไฟนี้ครับต้องใช้เพราะว่าเป็นถ้ำมืด
โอ้ ถ้าผมเอาเกินได้ไหมฮะเกินหนึ่งดวงได้ไหม
<laughs> ขึ้น คือเป็นถ้ำมืดนะครับคือต้องใช้ดวงไฟคนละหนึ่งดวง
ข้อควรระวังมีไหมฮะในการเข้าไป
ก็มีก็ก็มีคือหนึ่งข้างในนี้คือเป็นที่ธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์มากเลยเทียบแบบเชิงอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับจำพวกหินงอกหินย้อยนี่คือห้ามจับ
ครับ อ๋อห้ามจับเลย
แล้วก็ข้างในห้ามถ่ายรูปด้วย
อ้าว
นะครับ
ข้างในคือห้ามถ่ายรูปด้วยฮะ
ครับเพราะมีผลกระทบแสงแฟลชตัวนี้คือจะไปเผาทำลายพวกแร่ธาตุ
โอ้เพิ่งรู้นะฮะ
นะครับ และข้างในครับมีค้างคาวกิติด้วยครับเป็นพันธุ์เหล็กเป็นพันธุ์เล็กที่สุดในประเทศอยู่ประมาณตัวนี้แค่นี้
อ๋อค้างคาวพันธุ์เล็กตัวเท่านี้
เขาจะตกใจ ครับเขาจะตกใจเดี๋ยวคือเขาจะบินไปอยู่ที่อื่นครับ
เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับพี่ ก่อนที่เราจะแบบไปเดินทางกันเข้าไปข้างในฮะเราต้องมาสักการะก่อนใช่ไหมฮะ
ครับสักการะศาลพ่อตาเกาะช้างครับเป็นศาลคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพังงานะครับคือชาวพังงาทุกคนคือจะนับถือศาลพ่อตาเกาะช้างมากนะครับเป็นศาลที่ว่าศักดิ์สิทธิ์
ครับผมถ้าไงเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้กันก่อนเลยครับผม
ถ้ำพุงช้างแห่งนี้มีความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตร โดยใช้เวลาในการเที่ยวชมประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง โดยมีเจ้าหน้าที่ประจำถ้ำเป็นไกด์คอยนำทางค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้สนุกสนานผจญภัยไปในถ้ำพุงช้าง ด้วยพาหนะอันหลากหลาย เริ่มจากปากถ้ำจะได้นั่งเรือแคนูเข้าไปภายในถ้ำเพื่อชมความสวยงามของหินงอกหินย้อยรูปต่างๆ บ้างก็เป็นรูปช้างยืนอยู่ บ้างก็เป็นรูปจระเข้ตัวใหญ่ และเมื่อมองขึ้นไปบนเพดานค่ะ ก็จะเห็นค้างคาวมากมายอาศัยอยู่ และนอกจากนี้นะคะ ถ้ำพุงช้างเป็นแหล่งที่สองของประเทศไทยที่มีการค้นพบค้างคาวคุณกิตติ ซึ่งเป็นค้างคาวที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกอีกด้วยค่ะ
ค้างคาวแบบนี้ในถ้ำนี้มีสักประมาณกี่ตัวคะ
มีประมาณห้าร้อยกว่าตัว
ขนาดกลาง ห้าร้อยกว่าตัว
ครับเดี๋ยวมาชมฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ มีเป็นรูปช้างคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวเบญจช้างนักท่องเที่ยวตากล้อง
เออ
นี่ครับมีดวงตามีงวงบนคอช้างมีควานช้างอยู่ด้วยครับ อะไรอย่างน้องเห็นนะครับ เป็นรูปช้างคอยต้อนรับนักท่องเที่ยว
อ๋อ เนี่ยเนี่ย
ตรงนี้นะครับจะมีแสงสว่างผ่านเข้ามาได้มีช่องนี้ช่องเดียว ครับด้านในก็จะมืดจะไม่มีแสงสว่างผ่านเข้ามาได้ตรงนี้เป็นเนินภูเขาครับ
อ๋อ
เข้ามาในส่วนที่ลึกเข้ามาอีกหน่อย เปลี่ยนจากเรือแคนูเป็นเรือไม้ไผ่ ซึ่งก็โยกเยกโยกเยกนิดหนึ่ง บรรยากาศตอนนี้นะคะก็ชื้นๆเย็นๆแล้วก็มืดๆ ข้างหน้าก็จะเป็นหินงอกหินย้อยที่ดูว่าจะคมขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นแล้วค่ะ ถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องเปียกกันสักนิดหน่อย เพราะว่าเรือไม้ไผ่ของเราเข้าไปไม่ถึงแล้วค่ะ เราต้องใช้เท้าเดินขึ้นไป
เดินประมาณอีกสี่ร้อยเมตรนะครับผม
ครับเดี๋ยวมาชมจุดไฮไลท์จุดแรกของในถ้ำพุงช้าง จุดนี้ครับคือเป็นลักษณะคล้ายกับช้างเชือกเล็กนะครับยืนซ้อน
โอ้โห
โอ้
ตัวลงไปครับจุดนี้มีชื่อว่าเป็นเจดีย์ช้างเผือกนะครับ
โอ้โห
หรือว่าจะดูอีกแบบหนึ่งก็เหมือนกับไม้แกะสลักทางภาคเหนือครับเดี๋ยวมาชมด้านบนอีกรูปหนึ่งนะครับหินปูนสีขาวก้อนกลาง เมื่อตรงกลางด้านล่างครับรูปนี้ดูออกมาเป็นลักษณะคล้ายกับรูปเป็ดก้มหน้ามองเราอยู่ครับ
โอ้โห โอ้โห
มีจมูกมีดวงตามีคิ้วเสยขึ้นมาจากธรรมชาตินะครับ หรือว่าจะดูอีกแบบหนึ่งเป็นรูปเป๊ะยิ้มก็ได้ จุดนี้คือเป็นหินงอกหินย้อยที่ยังอุดมสมบูรณ์มากเลยครับด้านบนคือชั้นที่หนึ่ง นี่คือชั้นที่สองนี่ชั้นที่สามครับชั้นที่หนึ่งหินย้อยลงมาเป็นลักษณะคล้ายปะการังครับ ชั้นที่สองนี้เป็นลักษณะคล้ายกระหลอดกาแฟ แล้วน้องลองสังเกตดูครับที่ปลายหินงอกหินย้อยสีขาวๆอันนั้นก็เป็นหินใหม่ครับที่ย้อยลงมาแต่ก็ใช้เวลาอีกนานกว่าจะกลายเป็นสีคล้ำๆแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ และส่วนด้านล่างครับจะแปลกมากจะเป็นหินงอกหินย้อยที่ย้อยออกมาเป็นลักษณะคล้ายอ่างเก็บน้ำครับสามารถเก็บน้ำเอาไว้ได้ด้วยหน้าอ่างน้ำเป็นลักษณะคล้ายหัวช้างลงมาด้านล่างเหมือนห่วงช้างนี่เป็นดวงตาครับอ่างน้ำใบนี้ถือว่าเป็นอ่างน้ำมนต์ศาลพ่อตาเกาะช้างเป็นศาลคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพังงาที่สักการะเมื่อกี้เดี๋ยวจุดนี้ให้ทุกคนอธิษฐานนะครับและใช้มือขวาแปะน้ำ เป็นรูปที่ใบหน้าครับต้องกลับมาระวังหัวด้วยนะครับ การเข้ามาเที่ยวทัวร์ถ้ำพุงช้างนี่ครับคือจะมีสวยสองฤดูนะครับถ้าเป็นช่วงที่ฝนตกลงมาคือจะสวยไปอีกแบบหนึ่งจะมีลำธารน้ำครับไหลลงมาจากด้านบนครับเป็นลักษณะคล้ายกับม่านน้ำตกแต่ถ้าเป็นช่วงฤดูหน้าแล้งก็จะกลายเป็นแร่ธาตุจากหินปูนสีแดงก้อนนี้ทั้งก้อนครับจะพวกนี้มีชื่อเป็นแร่ซิลิก้า
สวยมากๆครับ
อืมลักษณะก็คือจะระยิบระยับ
เป็นกาก ครับ ที่ส่วนงานมีจุดหนึ่งของในถ้ำพุงช้างเหมือนกันนะครับภาพหินปูนสีแดงก้อนนี้ครับจุดนี้คือเขาได้ตั้งชื่อว่าหินย้อยมหัศจรรย์พันล้านปีครับ
อืม
ด้านบนเป็นลักษณะคล้ายหัวช้างลงมาด้านล่างก็เหมือนห่วงช้างครับ แล้วชมด้านฝ่ามือครับลองสังเกตดูที่เงาหินปูนสีแดงก็เล็กหรือที่เงาด้านหลังครับเป็นลักษณะคล้ายกับลูกช้างยืนชูงวงอยู่ เห็นไหมครับดูที่เงาด้านหลังครับ ถึงช้างเชือกนี้ได้มีชื่อว่ามหาดเล็กนะครับเพราะว่าด้านในจะมีพระราชาช้างอยู่ครับก่อนที่จะเจอพระราชาช้างคือต้องเจอมหาดเล็กก่อนนะครับจุดนี้ก็เปรียบเป็นประตูราชวังของพระราชาช้างเผือก
เนี่ยเหรอคะ
เดี๋ยวด้านในครับเราจะพาไปดูเราจะไปดูพระราชาช้างเผือกกันนะครับอยู่ด้านใน
เย้เราจะได้เจอช้างกันแล้ว
ภาพนี้ครับมีชื่อว่าเป็นช้างเผือกมหัศจรรย์ครับอยู่ใต้ร่มเศวตฉัตรภาพหินปูนสีแดงด้านบนนู้นครับเป็นลักษณะคล้ายกับร่มครับที่คอยปกคลุมหัวช้างตรงนี้อยู่ครับที่หัวช้างก็เป็นหินปูนเกรนิก ที่งวงช้างก็เป็นหินปูนเกรนิกนะครับช้างเชือกนี้เขาจะแปลกที่ดวงตาน้องลองสังเกตดูที่ดวงตาช้างครับจะมีหินปูนสีแดงกับหินปูนสีขาวจะย้อยลงมาจากด้านบนครับตกมาเป็นดวงตาช้างตรงนี้พอดีเลยนะครับถึงช้างเชือกนี้ได้ลง Unseen Thailand ทำให้ถ้ำตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งของเมืองพังงาครับ
โอ้โ
โอ้
เป็นร่มเศวตฉัตรเป็นร่มพระราชาช้างครับ
ห
คือ
พระราชาช้างเผือก
คือตอนนี้ขนลุกเลยนะฮะเพราะว่าเพราะว่าเนี่ยคือถ้าเป็นช้างธรรมดามันก็แบบก็ธรรมดาแต่นี่คือมีร่ม
ขนลุก <laughs>
ใช่ครับเป็นร่มเศวตฉัตรอย่าง
โอ้โห
และยิ่งไปกว่านั้นค่ะท่านผู้ชมความสวยงามนี้เป็นความสวยงามที่เกิดขึ้นด้วยฝีมือของธรรมชาติล้วนๆเลย
เป็นที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาหมดเลยครับ
ที่เข้ามานี่คือความทรงจำนี้ได้เก็บไว้แน่นอนฮะ
ใช่ครับ
ประทับใจแน่นอนครับตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วฮะ
เย้เจอแล้วช้างในถ้ำของเรา
เย้ สำหรับภารกิจแรกของเราก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีฮะน้องแป้ง
ค่ะภารกิจช้างในถ้ำนะคะแล้วก็มีช้างจริงๆเป็นช้างธรรมชาติที่เกิดจากหินงอกและหินย้อยสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่อยากจะมาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้ค่ะมากันได้นะคะที่วัดประภาสประจิมเขตค่ะหรือว่าวัดถ้ำพุงช้างนั่นเองค่ะอยู่ที่ข้างหลังศาลากลางจังหวัดนะคะถนนเพชรเกษมมากันง่ายๆค่ะเพราะว่าเป็น Unseen Thailand เด็ดมากจริงๆเลย
ลองมาสัมผัสเองเลยดีกว่าแล้วจะรู้ว่าว่ามัน unseen ขนาดไหนแล้วมันสวยขนาดไหนครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ออสมากเลยครับขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ ขอบคุณที่ให้ความรู้เราตลอดเส้นทางเลยนะฮะแต่เรายังไม่หมดนะฮะเรายังเหลืออีกตั้งสองภารกิจ
เอาย่ามดูเต่าก่อนพี่ก๊อฟรู้ไหมว่าจะไปกันที่ไหน
ยังไม่รู้เลยครับพี่พอจะรู้ไหมฮะ
ที่ท้ายเหมืองฮะ
ที่ไทยอะไรนะ
ท้ายเหมือง
ไทยเหมืองคืออะไรพี่
ที่เขาว่าเป็นอนุรักษ์ เต่าทะเลครับ
เฮ้ยพี่รู้จริงเหรอเนี่ยเฮ้ยงั้นผมไปแล้วนะพี่
เขารู้กันหมดที่จริงแป้งก็รู้เราจะไปกันที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งที่พังงาค่ะแล้วเราจะไปดู
จน
อ๋อ
เต่ากัน
ครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพวกเราไปกันเลยครับผมไปแล้ว
เพราะเขารู้ใจว่าเรามีไลฟ์สไตล์แบบไหน จะกินช็อป ดื่มเที่ยวก็เจอแต่สัญลักษณ์แห่งความสุขทั้งนั้นเลยครับ ได้ชิมของอร่อยๆ แล้วแบ่งปันต่อให้เพื่อนๆ พร้อมกับได้รับสิทธิพิเศษที่รู้ใจจาก True You ขนาดนี้ ผมว่าความสุขของผมคงแชร์กันไม่มีวันหมดละครับ True You มีสิทธิพิเศษมากมายที่ทำให้ผมมีความสุข ผมดีใจจริงๆ ครับที่ได้เป็นลูกค้า True
วันนี้ ทรูยู รู้ใจคุณมากกว่าที่เคย